เกษตรศาสตร์เราหนักเบาเรารักสู้ทน เกษตรเข้าผจญต่างคนเร่งรุกบุกไป จิตใจเกษตรเข้มแข็ง รวมแรงรวมกายรวมใจ เกษตรประกอบกิจใดพร้อมใจ รวมกัน เกษตรศาสตร์เราหนักเบาเรารักสู้ทำ เกษตรเข้าประจำกระทำงานทุกสิ่งอัน เกียรตินำเกษตรเฟื่องฟู พวกเราศิษย์ครูเดียวกัน เกษตรร่วมใจฝ่าฟันไม้มันจิตพลี
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการเกษตรศาสตร์นําไทย ทุกเช้าวันเสาร์ 7:30 น.ถึง 8 น.ทางสถานีโทรทัศน์ ITV แห่งนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะ รายการของเราได้นำเสนอวิธีการนำขยะ และเศษวัสดุเหลือใช้จากทางด้านการเกษตร มาใช้ให้เกิดประโยชน์หลากหลายวิธีแล้วนะคะ และในวันนี้ค่ะ ในช่วงของสาระเกษตรศาสตร์ จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับวิธีการทำเชื้อเพลิงเขียว เราลองติดตามชมกันดูนะคะว่าเชื้อเพลิงเขียวนั้นมีวิธีการทำอย่างไร และสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างไรได้บ้าง และในช่วงของเปิดแฟ้มงานวิจัยค่ะ วันนี้เกษตรกรชาวไร่อ้อยพลาดไม่ได้นะคะ เพราะมีวิธีการบำรุงรักษาอ้อย เพื่อเพิ่มผลผลิตค่ะ ติดตามชมกันนะคะ และช่วงรู้เพื่อรวย ท่านผู้ชมที่นิยมเลี้ยงปลาตู้ วันนี้ค่ะ เราจะเสนอวิธีการจัดสวนปลาตู้ จัดอย่างไรให้ได้สวยงามในช่วงของรู้เพื่อรวยวันนี้ค่ะ ติดตามชมได้เลยค่ะ
สนับสนุนช่วงสาระเกษตรศาสตร์โดยสุพิเดิม ผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อการเกษตรยุคใหม่
การนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาใช้ให้เกิดประโยชน์นั้นมีด้วยกันหลายชนิด เช่น การทำปุ๋ยหมักชีวภาพทั้งชนิดแห้งและชนิดน้ำ การนำไปทำเป็นวัสดุปลูกและเชื้อเพลิงเขียว เชื้อเพลิงเขียว คือเชื้อเพลิงที่ได้จากการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาบดย่อยและอัดเป็นแท่ง ซึ่งสามารถนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงทดแทนไม้ฟืนและถ่านได้ สำหรับการทำเชื้อเพลิงเขียวนั้น มีวิธีการทำเช่นเดียวกับการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ คือใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรได้แก่ แกลบ แกลบดำ ขี้วัว รำละเอียด และกากน้ำตาล นำส่วนประกอบทั้ง 5 ชนิดมาผสมเข้าด้วยกันในอัตราส่วน 1:1 โดยการผสมด้วยพลั่ว หรือจะใช้เครื่องผสมก็ได้ เพื่อให้ส่วนประกอบต่างๆทั้ง 5 ส่วนนั้นเข้ากัน สำหรับการผสมส่วนประกอบต่างๆด้วยเครื่องนั้น ลักษณะของเครื่องผสมประกอบด้วยมอเตอร์ขนาด 5 แรงม้า ความเร็วรอบ 1,460 รอบต่อนาที ใช้ไฟฟ้า 220 หรือ 380 โวลต์ กระแส 9 หรือ 5.2 แอมป์ อัตราทด 6:1 กำลังผลิต 120 กิโลกรัมต่อชั่วโมง เครื่องผสมจะมีใบกวนที่ทำหน้าที่ผสมวัสดุที่ป่นย่อยแล้วให้เข้ากัน หลังจากผสมวัสดุต่างๆให้เข้ากันดีแล้ว จากนั้นเติมน้ำในอัตราส่วน 30% และกากน้ำตาล 1 ฝา คลุกเคล้าส่วนประกอบต่างๆให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง หากต้องการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ก็ให้ทำการตรวจสอบดูว่าเนื้อปุ๋ยก่อกันดีหรือยัง แล้วจึงคลุมกองปุ๋ยด้วยกระสอบ ทิ้งไว้ประมาณ 7 วัน โดยต้องหมั่นตรวจสอบความร้อนในกองปุ๋ยด้วย การตรวจสอบสามารถทำได้โดยการสอดมือเข้าไปในกองปุ๋ย หากยังมีความร้อนอยู่ให้กลับกองปุ๋ยแล้วคลุมด้วยกระสอบ ทิ้งไว้จนกว่ากองปุ๋ยนั้นจะแห้งและเย็นจึงจะนำมาใช้ได้ และหากต้องการทำเชื้อเพลิงเขียว ก็ให้นำวัสดุที่ผสมกันดีแล้วไปเข้าเครื่องอัดแท่ง หลังจากนั้นก็นำไปตากแดดให้แท่งเชื้อเพลิงเขียวมีความชื้นประมาณ 70% ก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้ การผลิตเชื้อเพลิงเขียว เป็นการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาแปรรูปให้เหมาะสมต่อการนำไปใช้และสอดคล้องกับแหล่งวัตถุดิบในท้องถิ่น ซึ่งหากมีปริมาณมากพอ ก็สามารถขยายได้ในระดับชุมชน จะทำให้เกิดการประหยัดและช่วยลดต้นทุนในการทำการเกษตรได้อีกด้วย
ขอขอบคุณสุพิเดิม ผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อการเกษตรยุคใหม่